사랑해요. 사랑해요. 갓! 그게 먼저 일해요. ก็มาเก็บหมดชอบมันอ่ะสร้างยาทำมันอยู่ อ๋ออ๋อ
이진한 춘 신야스 케케요. จีซกตั้งใจหน่อยได้ไหมรีบถ่ายให้เสร็จได้ทำงานอื่นต่ออ่ะ
ก็มันเบื่อ จะรักอะไรกันนักหนา ไม่เข้าใจเลย
ก็หัดมีความรักสิคะทุกคุณขา
พี่ซอเหนื่อยปะคะน้ำค่ะ
ชีโซเฟียชีชุมิเดโย
ตั้งใจทำงานล่ะ
คืนนี้พี่ซกว่างไหมคะ ออกไปเที่ยวกันนะ
ว่าง แต่ขี้เกียจ
คุณนี้ก็แปลกคนดีนะคะ พูดดีๆกับผู้หญิงไม่เป็นแบบนี้
เป็น แต่ขี้เกียจ จีชอกโซเฟีย ชุนบีเซ็กโย
ยังไงฉันก็ไม่อนุญาตให้เธอไปอ่ะ
แต่ว่าหนูขอพ่อนะคะ
นี่ เธอพูดอย่างนี้หมายความว่าไง อ๋อนี่เธอไม่เห็นหัวฉันไม่คิดว่าฉันมีความสำคัญใช่ไหม
คุณแม่ขาคุณแม่เองอ่ะก็เป็นแค่แม่เลี้ยงใครเขาจะไปสนใจล่ะคะ พูดไปก็เปล่าประโยชน์เขาไม่เชื่อหรอกค่ะแม่ หนูไม่เคยคิดอย่างนั้นเลยนะคะพ่อ
ไม่เอาน่าคุณโวยวายเป็นเรื่องใหญ่โตไปได้ ไปเกาหลีก็ไม่ได้เห็นเสียหายอะไร ดีซะอีก ไหมมันจะได้ไปเปิดหูเปิดตาซะบ้าง
คุณคะ ในเมื่อคุณให้ฉันเป็นคนดูแลเรื่องในบ้านเนี้ย ฉันไม่อนุญาตให้ยายไหมไปอ่ะยายไหมก็ต้องเชื่อฟังฉันนะคะ
แต่ผมว่า
คุณอนุญาตให้ยายไหมไปนะคะก็เท่ากับว่าคุณอนุญาตให้ยายไหมเนี่ยไม่เคารพฉันค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะพ่อ หนูไม่ไปก็ได้ค่ะงั้นหนูไปทำงานก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
คุณคะ ที่ฉันไม่ให้แกไปอ่ะไม่ใช่ว่าฉันจะกีดกันหรือจะกลั่นแกล้งอะไรแกแต่มันเป็นเรื่องเหลวไหล และอีกอย่างหนึ่งค่ะฉันมีเรื่องอื่นดีๆที่จะให้ยายไหมทำอยู่พอดีเลยค่ะ
ทำไมนะฉันไม่เข้าใจแม่เลี้ยงใจร้ายของเธอเลยอ่ะทำไมไม่ให้ไปอ่ะ ไหมแล้วเธอจะปล่อยให้เขากดขี่ข่มเหงเธออย่างนี้ตลอดไปงั้นเหรอ
ค่ะก็น่าจะนะคะ
โอ้ยเห็นฉันนะไม่ได้หรอกจะฟ้องพ่อนะให้ไล่ยายแม่มดและยายลูกมดนะกระเจิงออกจากบ้านมาให้หมดเลย
ถ้าฉันทำแบบนั้นแล้วใครจะอยู่กับพ่อฉันล่ะ ถึงเขาจะร้ายกาจกับฉันบ้างนะ แต่ว่าเขาก็ดูแลพ่อฉันดี แล้วอีกอย่างพ่อฉันก็รักเขามากด้วยนะ
เอางี้ ฉันจะไปขอให้เอง
ไม่มีประโยชน์หรอกหมวยเล็ก ฉันเห็นคุณละลินบอกว่าเขาจะให้ฉันไปช่วยงานอะไรเขาสักอย่างนี่แหละ
นี่มันงานอะไรอ่ะ
งานเดินแฟชั่นการกุศลผ้าไทย เออใช่
เดินแฟชั่น พี่ว่าแล้วว่าน้องไหมเนี่ยต้องเป็นนางแบบแน่
พี่ฝากดูเรื่องเครื่องดื่มให้เรียบร้อยด้วยนะจ๊ะ
ไหม รีบเร็วๆหน่อยสิ เห็นไหมเนี่ยคนอื่นเขาใส่กันหมดแล้วอะชักใช่นั่นแหละ ชุดมันรีดยากน้ำฝนใจเย็นๆสิ เร็วๆเลยนะ เรียบด้วย
อ้าตายแล้ว น้ำฝนคะทำไมหนูยังไม่แต่งตัวอีกแล้วคะเนี่ยมัวทำอะไรอยู่คะ
คุณแม่ก็ไหมอะสิคะ ดูสิรีดตั้งนานแล้วไม่เสร็จสักทีเนี่ยหนูแกล้งกันหรือเปล่า
เร็วๆก็สิยายไหมเดี๋ยวน้องก็แต่งตัวไม่ทันมาพอดีล่ะเธอนี่มันไม่ได้เรื่องอะไรเลยสักอย่างหนึ่งนะ
จริงเลยค่ะคุณแม่
อ้าตายแล้วทำไมหนูหน้าจืดอย่างนี้ล่ะคะ
จริงเหรอคะคุณแม่
ใช่ค่ะใช่ค่ะควรจะไปเติมหน้าหน่อยนะคะ
ค่ะค่ะคุณแม่ ไหมเร็วๆนะ ไปค่ะคุณแม่ค่ะ โอ๊ยทำไมมันรีดยากอย่างนี้เนี่ย
คุณน้องขาช่วยเน้นปากให้น้องน้ำฝนหน่อยนะคะดูสิคะปากเรียวเป็นกระจับแบบนี้เน้นให้เด่นหน่อยค่ะ
แม่ ทาใหญ่กว่าปากนิดนึงได้นะจ๊ะ ปากเล็กอะ ไหม คะ
ได้ไหม
มาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะ
นี่เธอทำไม ไม่ไปเอารองเท้ามาให้น้องน้องจะซ้อมเดิน
ได้ค่ะ มาแล้วค่ะ ใส่ให้ด้วยสิจ๊ะไหม ไหมดูสิมันเปื้อนอ่ะเอาไปเช็ดหน่อยสิ
อย่างนี้ทำไมไม่เอาไปเช็ด
เอาไปเช็ดได้ค่ะ ละ แม่ขาคุณแม่ว่าหนูจะเดินแบบไหนดีคะ อย่างนี้หรือเปล่าคะคุณแม่
น่าเช็ดค่ะน่าเช็ด
ว้ายไฟไหม้ไฟไหม้ค่ะไฟไหม้ไฟไหม้ชุดไข่กันเนี่ยไฟไหม้หมดแล้วค่ะ ไฟไหม้คุณแม่ไฟไหม้ที่ไหนอะคะ
ทำไงดีฝน
ไฟไหม้ช่วยด้วยค่ะไฟไหม้ค่ะอะไรคะ ทำยังไงอะคะ ฮัลโหล หวยแล้วเหรอ เราไม่ว่างอ่ะกำลังยุ่งอยู่
ฉันจะถามแกเป็นครั้งสุดท้ายนะ ว่าแกจะไปเกาหลีกับฉัน ไหม
เฮ้ยคุณแม่คะมันอยู่นั่นค่ะคุณแม่ดูสิคะแค่นี้ก็แล้ว
หายกลับมาอยู่นี่นะ กลับมายังไหม
ค่ะยิ้มหน่อยนะจ๊ะ ค่ะ ค่ะยิ้มหน่อยนะคะ เอาละจ้าเอาละเอาละเอาละสาวน้อยผู้โชคดีทั้งหลาย พี่ขอแนะนำอย่างเป็นทางการนะคะ พี่ชื่อว่าพี่หลิงหลิง เป็น tour leader ของทริปนี้จากบอสแอนลอมจ้ะนี่จ้ะนำบัตรพี่นำบัตรพี่นะคะ นำบัตรค่ะไป เอ้าน้องคนนั้นน่ะ เป็นอะไรจ้าปวดท้องปวดไส้อะไรหรือเปล่า
คือหนูไม่ได้เป็นอะไรหรอกค่ะ
แล้ว buddy เหรอจ๊ะ
หนูไม่มี buddy หรอกค่ะ หนูไปคนเดียว
อ้าวไม่เป็นไรไปไปเราไปกันได้แล้วจ้ะไป
หมวยเล็กหมวยเล็กรอด้วยไหม
โอ๊ย
แกมาได้ยังไงอะ
แม่ให้ฉันไปด้วยนะ
จริงเหรอ
ฉันไม่ไปไม่ได้แล้วอ่ะ